ครับเดี๋ยวนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวกันลมนะครับกันเสียงผอผึ้งนะครับซึ่งผมได้สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับตามผมมาชมกันเลยดีกว่าครับไป เบื้องต้นเลยนะครับอันนี้เป็นสภาพกล่องที่ผมสั่งซื้อมานะครับก็ถือว่าสภาพกล่องโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะครับ ถ้ามีคัตเตอร์สักนิดก็ดีนะฮะ สีสันใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ สภาพกล่องภายนอกนะครับก็ถือว่ามีบุบนะครับมีบุบด้านข้างกับตรงก้นก้นของกล่องนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันนะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษมันเรียกว่า pop shield นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม pop shield หรือที่บ้านเราเรียกว่าที่กัน ลมกันเสียงผอผึ้งครับอะไรพวกนี้ เวลาเราอัดเสียงนะครับ นี่ อ่านะครับเวลาเราถอดมาจากข้างในนะครับมันก็จะมีพลาสติกหุ้มอีกหนึ่งชั้น นะ ดึงออกมาครับ อืม หนาใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าดูตามกรอบตรงนี้ครับมันจะเป็นสองชั้นนะฮะเพื่อนๆ อันนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ด้านนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้วก็ ตรง ท้ายของมันก็จะมีที่ล็อกให้ที่ยึดนะฮะมาเดี๋ยวเราจะลองมาติดตั้งกับขาไมค์ที่ผมมีอยู่นะครับดูซิว่ามันจะ ติดตั้งได้ยังไงนะครับไปนี่ตอนนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมไม่ได้ ถ่ายเห็นการติดตั้งเนาะเพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับไม่มีคนถือกล้องให้นะฮะภรรยาก็ไปดูลูกเล่นน้ำข้างล่างนะครับเลยไม่มีใครถือกล้องให้เนาะอ่ะมาดูวิธีการติดตั้งนะครับเพื่อนๆจะสังเกตใช่ไหมครับว่า ในห้องทำงานของผมเนี่ยผมจะมีขาตั้งที่ใช้สำหรับ ยื่นไมค์ออกมานะครับแล้วผมก็ใช้ขาเนี่ยหนีบกับ ขาตั้งไมค์นะครับแล้วนี่ โค้งออกมาบางแบบลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ ตรงเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นไมค์ผมนะครับก็จะเป็นไมค์เมาโน่นะฮะ จำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเมาโน่ราคาประมาณสักแปดร้อยกว่าบาทนะครับตัวถูกสุดเลยนะครับของเมาโน่ เป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับเปลี่ยนสีได้ ปัญหาก็คือเวลาถ้าผมไม่ใส่ตัวกันลมเนี่ยผมเปิดพัดลมนะครับลมเนี่ยมันจะเข้าใน ตัวไมค์ทั้งหมดเลยนะครับเสียงไม่ค่อยโอเคเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้กับเพื่อนๆเนาะว่าตอนนี้ ใช้ ตัวกันลมกับตัวไม่กันลมอะเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะครับป้าเดี๋ยวผมพามาดูนะฮะ อ่าตอนนี้จะเป็นการทดสอบเสียงไมค์นะครับตอนนี้ผมเปิดพัดลมของผมอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งเปิดเบอร์สามเลยค่อนข้างที่จะแรงนะครับตอนนี้เราใส่เจ้าตัว เอ่อ ตัวอะไรวะ pop shield อ่ะ ตอนนี้เราใส่เจ้าตัว pop shield ไว้อยู่นะครับ หรือว่าเจ้าตัวกันลมกันผอผึ้งนะครับ เวลาผมเนี่ยผมจะพูดประมาณนี้นะครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ ถ้าไม่เปิดพัดลมพูดประมาณนี้ เสียงผอผึ้งเสียงอะไรเนี่ย มันก็จะไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเวลาผมเปิดพัดลมเนี่ย กลายเป็นว่าลมมันไปโดนไมค์โดยตรงทำให้มีเสียงผุบๆผุบอะไรพวกนี้ครับเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมใส่อยู่นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆก็คงจะได้ยินกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดพัดลมข้างหลังเป็นเบอร์สามอยู่ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงได้ยินเสียงผอผึ้งไหมนะฮะ อันนี้เป็นสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ทราบว่า เอ่อเสียงเป็นยังไงนะครับ มีเสียงลมเข้าหรือเปล่านะครับ มาคราวนี้เราลองมาถอดเจ้าตัว เอ่อ pop shield ตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วเราลองมาฟังเสียงดูซิว่าเสียงมันแตกต่างกันไหมนะฮะ อ่าครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้จากกล้องนะฮะว่าผมยกเจ้าตัว pop shield ตัวนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ เสียงโอเคไหม มีเสียงลมเข้า มีเสียงพึบพับพึบพับอะไรพวกนี้ไหมนะฮะ เพราะว่าตอนที่ผมทดสอบเนี่ยผมไม่ได้ยินนะฮะว่า เสียงเป็นยังไงนะครับ คือสดๆร้อนๆเลยมาทดสอบให้กับเพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่ามันประสิทธิภาพของเจ้าตัว pop shield เนี่ยมันใช้งานได้ขนาดไหนใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเจอปัญหาก็คือ เวลาผมไปอัดเสียงใส่ เอ่อเวลาเราไปตัดต่อวิดีทัศน์เนี่ยครับไมค์มันจะเป็นไมค์อีกแบบนึงกลายเป็นว่าผมเอาฟองน้ำใส่ มันก็ยังมีเสียงปุบปับปุบปับอะไรพวกนี้อยู่นะฮะคิดว่าตัวฟองน้ำเนี่ยมันน่าจะกันลมได้ไม่ดีพอก็เลยจะซื้อตัวนี้มาสมทบนะครับ แล้วก็มาใช้ในการอัดเสียงในการ สอนในการทำงานของผมด้วยนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอลง YouTube เนี่ยเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมก็อยากได้เสียงที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ ภายใต้งบประมาณที่เรามีนะครับ เออลืมบอก ตัว Pop Shield Pop Shield ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอา อ่าตัว Pop Shield ตัวนี้ลงก่อนเนาะ อ่า มาคราวนี้เราลองมาดูเสียงกันนะครับ อันนี้เอา pop shield ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้าตัว pop shield ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา เอ่อราคาเดิมๆของเขาเลยจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับ รวมค่าขนส่งแล้วก็ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ ตัวนี้ผมซื้อจ่ายเป็น Lazada Wallet มันก็จะมีส่วนลดให้ นะครับ ราคารวมค่าขนส่งแล้วก็ส่วนลดเรียบร้อยแล้วจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ก็ เดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ description ให้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจนะครับ เอาไปใช้ทำงานกัน ก็อาจจะลองมาดูคลิปรีวิวของผมก่อนก็ได้ว่ามันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะตอนนี้ผมก็เปิดพัดลมอยู่ แล้วก็ใส่เจ้าตัว pop shield ตัวนี้อยู่ pop shield ตัวนี้อยู่นะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โอเคหรือเปล่านะฮะอ่ะ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Pop Shield ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทดสอบให้กับเพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาถ้าผมใส่เจ้าตัว Pop Shield ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยลมที่ผมเปิดจากพัดลมข้างหลังหรือว่าเวลาลมที่ออกจากปากเราเวลาเราพูดแรงๆหรือว่าเวลาเราพูดใกล้ๆไมค์เนี่ยลมมันจะไม่เข้าไปสู่ไมโครโฟนใช่ไหมครับเวลาสังเกตว่าเวลาถ้าผมยก pop shield เออ pop shield ตัวนี้ออกคุณจะสังเกตเห็นว่าเวลาพัดลมพัดเข้ามามันจะมีเสียงพูพับพูพับพูพับอะไรพวกนี้ครับหรือว่าเวลาถ้าเราอัดเสียงเวลาเราออกเสียงผอพึ่งอะไรพวกนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเสียงผอพึ่งเสียงมันจะพึบพับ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 อะไรพวกนี้ครับซึ่งมันทำให้เรารำคาญมากเวลาถ้าเราอัดเสียงทำให้เสียงในช่วงนั้นนะเสียไปเลยนะครับเวลาเราไปเปิดที่ลำโพงเนี่ยเสียงลำโพงมันก็จะเป็นพึบพับพึบพับพึบพับอะไรพวกนี้มันก่อให้เกิดความรำคาญนะครับแล้วก็คุณภาพของเสียงที่เราอัดเนี่ยมันก็ไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควรนะครับก็ในราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับรวมค่าขนส่งแล้วเจ็ดสิบจำราคาไม่ได้อีกเจ็ดสิบหกบาทนะครับผมถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่เราเสียเงินไปซื้อนะครับกับการใช้งานแล้วก็เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้นะครับก็ คลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่านะครับจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อใครที่กำลังมองมองหาเจ้าตัว Pop Shield ตัวนี้อยู่ได้นะครับก็ เท่าที่ผมได้ทดลองมาก็ถือว่าความคุ้มค่าต่อราคาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวนะครับใครที่สนใจเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description ให้นะครับก็ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้มีค่าคอมมิชชั่นหรือว่ามีค่าโฆษณาเกี่ยวกับเจ้าตัว Pop Shield ตัวนี้เลยนะครับที่ออกมารีวิวเพราะว่าผมซื้อมาใช้งานจริงๆแล้วก็หวังว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยมันจะช่วยเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อให้กับหลายๆท่านได้นะครับเนาะก็ไปประกอบการตัดสินใจของท่านเอาเองนะครับผมสั่งไปประมาณสามวันได้นะครับของก็ตรงปกทุกอย่างนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอเลยครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวหรือว่ามาสอนอะไรนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Freedom IT ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าผมมีความรู้นะฮะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ